Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมในช่อง NK Gaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revolution Mobile นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาลงนะครับคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือการลงบุกนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแบบโหดนะครับ หรือว่าแบบยากนั่นเอง อันนี้ก็เป็น BP ตัวละครนะครับผมเปิดให้ดูก่อนนะว่าแต่ละคนนะ BP ประมาณเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมค่อยมาทำการพากย์ทีหลังเนาะก็ตอนที่ลงนะครับผมก็ไม่ผ่านตัวที่ 4 นะครับ บัตรฮอนนะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า damage ไม่พอนะขนาดว่ามีตัวแบกนะครับผม 300,000นะก็ยังไม่สามารถที่จะลงผ่านได้ครับผม คราวนี้ก็จะมาดูกันทีละตัวนะครับผมตัวแรกจะเป็นแล็กซี่นะครับแล็กซี่เนี่ยจะมี skill ที่ทำให้เราติดสถานะเมานะครับ ก็คือ skill เนี่ยมันจะมั่วไปหมดเลย จังหวะที่แล็กซี่หมุนแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนนะนัดกันนะครับผมกดกินเหล้า มันจะสามารถที่จะขัดทำให้แล็กซี่หยุดหมุนนะครับผมแบบนี้ นี่ก็ต้องขัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยกินเหล้า จอนจังหวะกินเหล้าเนี่ยถ้าเกิดเรา call ทีมกับเพื่อนเนี่ยหลังจากที่เรากินเหล้าเสร็จที่ติดสถานะเมาแบบนี้แล้วเนี่ยให้พระนะครับผมสปิริตกดทำการล้างนะครับ ที่เป็นรูปเกาะก็จะสามารถล้างสถานะเมาตะกี้นี้ได้นะครับ แต่ตอนที่ผมกดเหล้าเมื่อสักครู่นี้ผมกด หลังจากที่เขาล้างไปแล้ว มันก็เลยไม่สามารถที่จะล้างสถานะได้ ต้องบอกว่าบุกเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะลงกัน ผ่านหมดแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็จะคล้ายๆของเก่าแหละแต่ว่าเวลาเราเล่นพอมันเป็นโหมดยากเนี่ยมันก็ต้องทำ mechanic เนาะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับ อย่างจังหวะนี้ก็ต้องกดกินเหล้านะครับ กินเหล้าอันนี้สามารถที่จะให้ OC นะครับผมก็คือเคียวเนี่ยวางวงก่อนได้นะก่อนที่จะกดกินเหล้านะครับ มันก็จะไม่เมานะ สามารถเล่นได้2แบบก็คือกดกินเหล้าไปก่อนแล้วให้สปิริตล้าง หรือว่าจะเป็น วางวงต้านสถานะของ OC นะครับผมแล้วก็กดกินเหล้านะ ตัวนี้ก็ถ้า BP 200,000 กว่าๆนะก็สามารถที่จะลงผ่านได้สบายๆครับผม อันนี้ถ้าคนในทีมประมาณ 220,000 ทุกคนก็ยังไหวนะครับผมตัว damage สัก 250,000 อย่างเงี้ย ก็ตีไหวนะครับ แต่จะช้ากว่านี้หน่อยอาจจะเข้า phase หลายรอบ นะตัวต่อไปจะเป็นแบวินนะครับแบวินเนี่ยจะมี เสาที่เขาจะ mark คนนะเราต้องไปหลบหลังเสานะครับผมแล้วก็จะเป็นทุบพื้น จังหวะทุบพื้นเนี่ยก็จะเป็น OC นะทำหน้าที่ในการวางวงนะครับ วงต้านสถานะเนาะมันจะลด damage หรือว่าจะเป็น Paladin ก็ได้ครับผม วางไร้พ่ายลด damage อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าจะเห็นว่า damage เริ่มช้าแล้วนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเนาะมันเป็นดันรายสัปดาห์นะครับผมสัปดาห์หนึ่งลงได้1ครั้ง เนี่ยครับผมจะ mark 1คนเนาะให้ไปหลบหลังเสาแบบนี้ครับ จังหวะนี้บอสจะโล่แตกนะครับผมสังเกตที่โล่เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บ buff แสงไว้เนี่ยมันจะสามารถ boost damage ได้นะแบบช็อตเมื่อสักครู่นี้นะครับผมพอโล่แตกแล้วกด buff แสงเนี่ยให้ตัว damage เขายัด damage เข้าไปเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมเล่นต่อไปเรื่อยๆครับจังหวะที่เป็นโล่แบบนี้เราไม่ควรที่จะ buff แสงนะสมมุติว่าเรามีนะสมมุติผมมีเนี่ยผมก็จะไม่ buff นะครับผมหรือว่าตัว damage เนี่ยก็จะไม่ใช้ ulti นะครับ จังหวะต่อยแบบนี้นะครับสามารถที่จะวางวงต้าน CC เพื่อ save เพื่อนไว้ได้นะครับ หรือว่าเราจะเดินวนแบบนี้เราไม่ต้องวางก็ได้เนาะไปวางจังหวะที่เขาทุบพื้นแบบนั้นก็ได้นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับผมพยายามเดินหลบ skill ไปเรื่อยถ้าเป็นคนที่เล่น damage ก็ให้ยืนข้างหลังแท้งนะครับผม ยืนฝั่งตรงข้ามกับแท้งจะดีกว่าพอมี summon มา2ตัวเนี่ยครับเราจะตีบอสไม่ค่อยเข้านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาเคลียร์ลูกน้องนะครับตรงนี้ พยายามเคลียร์ให้ไวนะครับผมสำหรับลูกน้อง2ตัวนี้นะ พอ mark ก็หลบหลังเสาครับผมมันจะขึ้นกลางหน้าจอนะครับผมว่าใครอ่ะโดน mark เนาะก็ให้หลบมานะ จังหวะเมื่อสักครู่นี้จริงๆถ้ามี buff แสงควร buff เนาะแต่ว่าเนื่องจากผมไม่มีเพราะว่าผมเอาไปลงกับตอนไปเก็บลูกหมดแล้วนะครับผม2ตัว จะเห็นว่าผมมี buff แสงแต่ไม่ buff นะครับเพราะว่าบอสเขาเป็นกลางโล่อยู่นะ เนี่ยจริงๆตรงนี้ไม่ต้องวางวงก็ได้นะครับผม เดินหลบธรรมดาก็ได้แล้วเดี๋ยวเก็บวางวงไว้เล่นในเฟสสุดท้าย เนี่ยครับผมจังหวะนี้ควรมีวงเนาะแต่เนี้ยพาราเขาก็มีก็เลยสามารถที่จะ save ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารับ damage ไม่ไหวนะครับผมตี้ไหนที่รับไม่ไหวเนี่ยให้กระโดดนะ กระโดดเนี่ยก็จะสามารถที่จะหลบ damage ตอนระเบิดได้นะครับ แต่ว่ามันก็หลบไม่ได้ 100% หรอกแต่ว่าก็สามารถที่จะช่วยทำให้เราเล่นต่อได้นะครับ ตัว 1 ตัว 2 นี่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะ ปัญหาเนี่ยจะเริ่มอยู่ที่ตัวที่ 3 นะครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นบอสตัวที่ 3 นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น ตัวเวทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวกายภาพ เวลาที่เขากางโล่นะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะไปตีได้นะเพราะว่ามันจะโดนสะท้อนนะครับผม ตัวสีดำจะเป็นตัวเวทนะครับ ตัวสีขาวจะเป็นตัวกายภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเขากางโล่เนี่ยเราต้องสังเกตนะครับ อย่าไปตีนะ มันจะโดนสะท้อน damage คล้ายๆ Blade Mail ครับผม อันนี้ก็ วางวงจังหวะที่บอสใช้ skill แรงๆเราก็วางวงไปเลยครับผมสำหรับ OC เนาะ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับ ควรที่จะลาก 2 ตัวนี้มาให้มันอยู่ใกล้ๆกันนะ ให้ตัว damage เนี่ยเขาสามารถทำ damage ได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมี mechanic สุดท้ายก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราปิดได้ตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถที่จะชุบชีวิต ขึ้นมาได้ จะมีเวลาประมาณสัก 20 วิหรือ 30 วินะครับ เราต้องปิดให้ได้ 2 ตัวพร้อมกันเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าคนในตี้ประมาณ 200,000 กว่า 250,000 ทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะ ไหวนะครับผมกับตรงนี้เนาะ หรือว่าเฉลี่ยแล้วประมาณสัก มี 200,000 220,000 แล้วก็เป็น damage หลักอาจจะประมาณสัก 240,000 250,000 ถ้ามี 2 ตัวเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีคนแบกเลยเนี่ย อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะหาคน BP น้อยมาลงกับเราได้อยู่ เนี่ยครับเวลาหมุนแบบนี้เราก็สังเกตนะครับผมว่าใครเป็นคนโดนหมุนเนาะก็กดนิพพานให้นะครับสำหรับ OC นะครับ หรือว่าจะวางวงก็ได้นะ ตรงนี้จะมีทางด้านของบ่อสายฟ้านะครับ ก็พยายามที่จะ save ไว้ แล้วก็พยายามดูเลือดเพื่อนอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็กดนิพพานให้เนาะ อันนี้เวลาเล่นไม่ได้ call กันนะครับผมก็เลย อาจจะ buff แสงไม่ตรงกับ assassin เขามี ulti อะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราเล่นเป็นทีมแบบนี้เราควรที่จะ call ทีมกันนะครับ ได้รู้ว่าใครมี save ไม่มี save ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมหลักๆเนี่ยคือ ดูตอนเขาสะท้อนอ่ะเราอย่าไปตี แล้วก็ อันที่สองก็คือว่าพยายามที่จะปิดให้ได้ทั้งสองตัวเลยพร้อมกัน มันไม่ต้องพร้อมกันแบบเป๊ะๆนะครับผมจะมีเวลาสักประมาณ 20 ถึง 30 วิเนี่ยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเท่าไหร่เนาะ มันจะเกิดนะครับผม อันนี้ก็แยกกันครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนเนี่ยมันจะโดนหลายหลายคนเนาะ อันนี้ผมนิพพานไม่ดีนะครับผมนิพพานไม่ถึงทางด้านของซอสเมดเนาะ ซอสเมดอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ผมกดไปแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไปเข้า assassin จังหวะนี้ถือว่าเล่นพลาดนะครับ เวลามี skill มาถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า skill มันคืออะไรมัน damage แรงหรือไม่แรงอะไรยังไงก็คือวางวง save เพื่อนไว้ก่อน save วงข้างในไว้ก่อนนะครับผมแค่นั้น เนี่ยครับตอนนี้จะมีโล่เห็นไหมว่าผมตีไปเนี่ย ผมโดนสะท้อนกลับมาเห็นไหมครับตัวเลขที่เป็นแดงๆนี่คือเวลาเขามีโล่เนี่ยเราอย่าไปตีตัวที่เขาใส่โล่อยู่ก็คือตัวผมไปตีตัวสีดำเนี่ยมันเป็นตัวเวทมันก็จะสะท้อนเวทกลับมานะครับ พยายามเลี้ยงนะครับผมให้เลือด2ตัวเนี้ยมันใกล้ๆกันตลอดนะครับคือพอๆกัน เนี่ยครับพออีกตัวหนึ่งตายแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมี ให้ดูเนี่ยตรงนี้ครับผมที่เป็นวงแดงๆเนี่ย ไม่ถึง20วิด้วยนะผมว่าน่าจะประมาณ10กว่าวิได้นะเพราะว่าดูจากคูลดาวของวงเมื่อสักครู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องปิดให้ได้2ตัว อันนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับจริงๆมีอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ผมได้เล่นนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ไม่ผ่านเนาะ ดูจากการตีลูกน้องนะผมขนาดตีลูกน้องเนี่ยยังตีไม่เข้าเลยนะ แต่ในคลิปนี้อาจจะ อธิบายต่อนะครับผมเพราะว่า mechanic เนี่ยมันมาเกือบครบเนาะสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ตีลูกยังตีไม่เข้าเลยตรงนี้มันจะเป็น buff นะครับผมซึ่ง เราอยากได้ buff ตัวไหนเนาะก็ให้เราไปตีลูกน้อง ตีลูกน้องอีกตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วบอสอาจจะกินลูกน้องที่เหลือ ก็คือบอสก็จะได้ตรงนั้นไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะตีเป็นทางด้านของเจาะเกาะกับป้องกันนะครับผมไม่ให้บอสกินเนาะถ้าบอสกินแล้วเขาจะได้ในส่วนของ buff ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาตรงที่รับบอสไม่ไหวนะครับผมแต่จะมีปัญหาตรงที่ damage เนี่ยเราไม่ถึง เพราะฉะนั้นให้เราตีพวกที่เกี่ยวกับป้องกันพวกเกาะอะไรอย่างเงี้ยของบอสน่ะให้มันน้อยที่สุดนะครับผมเราพยายามที่จะตีให้ง่ายที่สุดครับ บอสตีแรงไม่เป็นไรครับเพราะว่ามีทั้งสปิริตแชร์เลือดแล้วก็เคียวมีนิพพาน save พารานี่ 230,000 กว่านี่ก็พอไหวแล้วนะครับผม นะครับจะเห็นว่าพาราเนี่ยแทงไหวนะ ตอนนี้ช่วงแรกๆจะไม่มีอะไรเลยครับ ตรงนี้นะครับผมบอสจะขึ้นชื่อนะของคนที่บอสจะเตะนะครับผม จังหวะนี้ก็ถ้า เราเป็น OC เนี่ยเราก็ควรที่จะใส่ทางด้านของนิพพานให้นะครับ แต่นี้ทางด้านของซอสเมดเนี่ยเขาใช้ skill หลบ อมตะของเขานะครับผมก็เลยทำให้รอดจาก การโดนเตะตรงนี้ไปได้นะ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเป๊ะมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ผมลงแล้วก็อัดเลยนะรอบแรกเลย ก็คือบางทีก็ลืมไปแล้วครับผมว่าบอสมันมี mechanic อะไรบ้างนะ อันนี้พอจำได้แล้วว่ามันมีเตะผมก็เลยเก็บนิพพานไว้นะครับผม เนี่ยรวมตัวกันรับนะครับผมตรงเนี้ย ก็ใส่นิพพานให้เพื่อนเลย นะครับเพื่อนก็จะไม่โดน damage เนาะมันจะมีอีกอันหนึ่งนะผมก็คือบูชาเลือด บูชาเลือดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา 200,000 กว่ากันทุกคนเนี่ย ให้เรานะครับผมสามารถที่จะมารวมกันเพื่อที่จะแบ่งรับ damage นะครับผมสามารถเล่นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะให้ OC นิพพานหรือว่าพระแชร์เลือดก็ได้นะครับผมจะ step ไหนก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามารวมกันรับ damage ดีกว่าแล้วนิพพานเนี่ยเอาไว้เก็บตอนที่ บอสจะเตะใครคนใดคนหนึ่งเนาะ อันนี้เข้า phase ธงครับผม phase ธงเนี่ยก็ให้ยืนประจำตัวเลขนะครับผมใช้ทั้งหมด4คนส่วนตัว damage หลักเนี่ยก็ให้ตีบอสไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะตีไม่ต้องใช้ skill ulti นะครับผมคือตีแบบใช้ skill ธรรมดาไป อาจจะเห็นว่าวงตรงกลางเนาะที่เป็น พุ่งดุเดือดนะครับผมเวลาที่มัน cooldown ใกล้ๆจะครบรอบเนี่ยก็ให้กดธงเนาะตามหมายเลขครับผมอันนี้เลข2ไปแล้วต่อไปก็เป็นธงหมายเลข3อย่ากดเร็วเกินนะครับผม ให้กดแบบให้มันเกินครึ่งหลอดไปก่อนนะ เนี่ยจังหวะนี้ผมก็กดเร็วไปจริงๆต้องรออีกประมาณสักวิหรือวินิดๆหรือว่า2วิ ก็สามารถที่จะกดทันเนาะ เนี่ยครับผม เวลาขึ้นชื่อใครกลางหน้าจอแล้วก็นิพพานให้คนนั้นไปเลยครับ เนี่ยบูชาเลือดอย่างเงี้ยครับผมมารวมกัน เห็นไหมครับว่า damage ที่แต่ละคนโดนเนี่ยมันจะนิดเดียวนะครับผมก็คือสามารถที่จะ รับท่านี้ได้นะ เวลารวมกันเนี่ยก็พยายามรวมให้มันเกิน3คนขึ้นไปนะครับ 3-4 คนนะ ถ้ามา2คนเนี่ยอาจจะตุยคู่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็คือจังหวะนั้นเนี่ยถ้าไม่มี save ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยก็คือสังเวยเพื่อนไปเลยครับผม1คน คนที่โดน เนี่ยบูชาเลือดอีกแล้วนะครับผม จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะแค่2คนนะครับผมตอนบูชาเลือดเนาะ ก็เลยแบบเจ็บหนักเลย ขนาดมีวง OC นะครับผมช่วยต้านไว้ ไม่มั่นใจว่าวง OC เนี่ยมันกันได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ แบบเข้าเป็น damage เปอร์เซ็นต์เลือดไปเลยอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ ก็รวมกันไว้เยอะๆดีกว่าครับ สัก 3-4 คน นะครับถ้าใส่นิพพานก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เข้าเฟสธงอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้จะเห็นได้เลยนะครับผมว่าเวลาเนี่ยมันไม่พอนะ บอสเหลือ 40% แต่ว่าเวลาผมเหลือแค่ 30 วิเอง ดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับผมว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ทางด้านของ damage เนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้ครับผมแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่มีคอมเมนต์นะครับผมอยากจะสอบถามเรื่องของการลงดันหรือว่าเรื่องของการอัพตัวละครหรือว่า skill อะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะ รวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ